ครับเราก็ทำการวอร์ม ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะกลั่นออกมาตามช่องอากาศนี้นะครับ เมื่อกาแฟกลั่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เทใส่แก้วนะครับก็จะเป็นน้ำกาแฟ ที่ได้มาจาก Mokapot นะครับ ร้อนนะครับ กาแฟ Mokapot ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่เป็นอเมริกาโน่นะครับ ยังไม่ได้เติมอะไรนะครับ